วันนี้มาพบกับช่องอันดา Channel นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเรามาลงโหมด The Void นะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ wave ที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้นะ โอเค ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังไปอัพซันต้าแป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้มันไหวมากๆเลยนะ ไหวจริงๆแหละครับ โอ้โห เกือบชนประตูไปแล้วแหละครับ โอเคครับ มันก็เหมือนจะมีคนมาพากย์สองคนนี่แหละ หรือไม่ก็หนึ่งนะคะ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมจะแบ่งเป็น part นะครับ ซึ่งเนี่ย ผมจะแบ่งเป็น part นะครับ โอเค ในการแบ่งเป็น part ผมก็จะแบบว่า แบ่งเป็น part เนาะ ทุกคนก็เดี๋ยวทุกคนก็นับกันเอาเนาะ เหมือนจะมีลงใน short คลิปหนึ่งนะครับ โอเค ลงใน short คลิปหนึ่งแล้วก็ในอ่าวิดีโอก็ส่วนมากจะลงในวิดีโอนะครับ ส่วนถ้าลงใน short ก็ประมาณ ยี่สิบห้า วินะครับ ประมาณนั้น ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ ลงแบบว่า ตอนนี้นะครับ wave ยี่สิบเจ็ด แล้วนะ ตอนนี้ผมอัพซานต้าตันแล้วนะ ใน wave ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็แบบว่ารีบไปกันเลยเนาะ ซึ่งตอนนี้นะครับเรากำลังพิมพ์คุยกับเพื่อนว่าเพื่อนเขาบอกว่าป้อมปืน เราเราจะพิมพ์ว่าเราขอเอานายลง YouTube นะ ซึ่งเพื่อนก็ก็แบบว่าเหมือนจะเขินเนาะ <laughs> เพื่อนบอกว่าจะเขินยังไงไม่รู้อ่ะ แม่เพื่อนบอกว่าอัพอีก อัพอีกทีจะ slow ได้แล้วนะ เพื่อนหมายถึงว่าแอสโตจะอัพตันแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็แล้วเพื่อนก็ตาโตเลยนะครับ ใช่ไหมใช่ไหมคุณดาวา โอเคที่จริงผ่มก็เคยบอกไว้ไปครั้งก่อนนะครับ
ใช
ว่านาวาเป็นน้องผมนะครับ แต่แต่ผมหายใจไม่ออกแป๊บนึงเออ โอเคครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ เราก็เวลาก็วิ่งเร็วมากๆเลยนะ โอเคแป๊บนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราตอนนี้นะครับ เราก็ กำลังเดินไปไหนไม่รู้เนาะ ไม่มีช่องแฮะ เพื่อนบอกประมาณนี้ แต่เรามีนะครับ <laughs> เพื่อนมันงงอะเพื่อนมันงงแน่เลย เราไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค ตอนนี้เราถึง wave ยี่สิบเก้าแล้ว ตอน wave สามสิบ ก็เหมือนจะเป็น buff mutant ที่มานะครับ ซึ่งบอส wave ที่สิบก็จะเป็น Vacuum Toilet นะครับ wave ที่ยี่สิบก็ก็เหมือนจะเป็นตัวอะไรสักอย่างนั่นแหละ ผมจำไม่ได้แล้วแต่ wave สามสิบผมว่ามันเป็น buff mutant นะครับ อืม buff mutant น่าจะมาใน wave นี้นี่แหละ โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะแบ่งคลิปทีละห้านาทีนะครับ แล้วผมก็บอกว่า ก็ได้ แต่ผมก็ไป what the hell ใส่ใจ ผมก็ไป what the hell ใส่โกโจซะกันนะครับ <laughs> โอ้โหโอเคครับ เดี๋ยวเราก็ ก็วากาเดียนนะครับ รอบนี้เราจะปรับให้มันโจมตีแบบลาดนะ โอเค ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าผมจะแตกไหม ให้ให้ติดตามไปดูเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะลงภาค ภาครวมไหมนะ เดี๋ยวดู ที่จริงคนไทยเป็นคนบ้า <laughs> คนไทยเป็นคนบ้าฮ่าฮ่าฮ่าโอเคครับ ที่จริงผมมี bucket เนาะมันมีน้องคนหนึ่งให้ผมยืมนะครับ ตอนนี้เราเรามาเจอวัด mutant แล้วนะเลือกสองล้านนะ ถ้ามาสองคนนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ เราก็ถ่ายรูปไว้ด้วยนะ ถ่ายรูปเป็นเล่นๆนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาเป็นหน้าปกได้เปล่านะ ถ้าเอาได้ก็โอเคเลยนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ ตัวถังพิษเนี่ยมาหลายตัวมากเลยนะเนี่ย โอเค wave สี่สิบ wave สี่สิบเหมือนจะเป็น อ๋อ wave สี่สิบเป็น Astro Astro ปืน ปืนเลเซอร์เนาะที่มันปล่อยทำให้ที่มันปล่อยเลระเบิดเลเซอร์ทีเดียวนี่ Titan Cameraman เจ็บสาหัสเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เรามาถึง wave ที่ สามสิบสาม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ โอเค <coughs> เดี๋ยวเราก็จะอาจจะวาง Guardian อีกนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะ โอเค เดี๋ยวเราก็วาง Guardian กันต่อเลยนะครับ Guardian รอบนี้เราจะปรับให้มันโจมตีแบบโจมตีเลือดเลือดที่มากกว่านะครับ ตอนนี้เราก็อัพให้มันตันเลย wave ต่อไปก็น่าจะอัพตันแล้วแหละนะครับ แต่พวก Guardian มันเหมือนจะไม่ไม่ค่อยป้องกันตัวนะครับ จนทำให้มันหลับบ่อยมากสำหรับคนที่ใช้ Guardian นะ มันต้นเกมไม่ได้นะ มันราคาเท่า Shadow ที วี Man ใน map นี้เลย โอเค ถ้า wave ถ้า wave ต่อไปเราน่าจะอัปเกรดมันตันได้แล้วแหละ ตอนนี้ไอไอคนที่มันโจมตีมากกว่ามันก็หลับไปเนาะ แต่มันก็ตื่นมาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ไว้ เดี๋ยวเราก็เจอกัน เดี๋ยวเราก็เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่มาติดตามในคลิปนี้ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ